หนึ่งในคนที่ติดเชื้อก็เป็นเด็กมหิดล มาเร็วมาเร็วกำลังจะเริ่มเรียนแล้วตอนนี้ยังเข้าไม่ได้เลยอะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วใน Channel meenisery นะคะ จริงๆ คลิปนี้จะเป็นคลิปการอัปเดตชีวิตการเรียนของมีนว่า หลังจากที่เกิดเหตุการณ์โควิด-19 ขึ้นมา แล้วมีนต้องทำยังไงบ้างชีวิตการเรียนเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน
ต้องเรียนที่บ้านเป็นยังไง ไม่ต้องไปมหาลัยหรอสอบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของมีนนะ มีนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของคนอื่นเป็นยังไงเนาะ มีนเรียนที่มหิดลอินเตอร์นะคะ มีหลายคนที่ติดเชื้อนะคะ หนึ่งในคนที่ติดเชื้อก็เป็นเด็กมหิดล ตอนแรกอะมีนก็ได้ข่าวมาว่าเฮ้ยเป็นเด็กวิทยาศาสตร์ ประกาศมันก็ค่อยๆประกาศออกมา ในภาคส่วนของคณะวิทย์อะจะปิดหมดเลย แล้วก็จะปิดทำความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าในส่วนของอินเตอร์นั้นก็ยังไม่ได้ประกาศว่าสรุปยังไง แล้วก็รอต่อไปรอไปอีกสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าการเรียนการสอนอ่ะจะสิ้นสุดวันที่ 21 มีนาคม ก็โอเค แปลว่าอาทิตย์หน้าเราก็ยังต้องไปเรียนอยู่ มีประกาศมาอีกรอบหนึ่งก็คือมหาลัยจะต้องปิดค่ะ ตอนนี้ก็คือไม่มีเรียนแล้ว ก็จะเรียนจากที่บ้านอย่างเดียว แล้วทีนี้มีนก็กังวลว่าเฮ้ย เรื่องการสอบ final จะทำยังไง แต่เอาประกาศแบบล่าสุดของล่าสุดเลยนะ ก็คือจะเป็นการเรียนแบบออนไลน์แทน สมมติมีเรียนตอน 10 โมง มีนก็ยังเรียน 10 โมงเหมือนเดิม แปลกใหม่มากขึ้น เพราะว่ามีนก็ยังไม่เคยเรียนออนไลน์มาก่อนเลย ตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมีนจะเริ่มเรียนแล้ว งั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะว่าบรรยากาศการเรียนออนไลน์มันเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้มีนก็กำลังจะเริ่มเรียนแล้ว ตื่นเต้นมาก ตอนนี้เป็นเวลา 9:50 น.นะคะ มีนเรียนตอน 10 โมงก็เดี๋ยวจะมา ลองเข้าเรียนให้ทุกคนดู จะได้ไหม ไม่เคยใช้เลยไม่รู้มันใช้ยังไงอ่ะ อ้าว password ผิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเร็วมาเร็ว อีก 7 นาทีนะคะ มีนกำลังจะเริ่มเรียนแล้ว ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อ มีนเข้าผิดห้อง อุ้ย มันมีห้องของ 8 โมงแล้วก็ห้องของ 10 โมง มีนเรียน 10 โมง โอ้ย สมอง คือแบบมันไม่เคยใช้มันก็จะงงๆอ่ะเนาะ อ่ะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อ๋อ เราก็เลือกที่จะแบบเปิดวิดีโอแล้วก็เปิดเสียง ปิดไปก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ได้ยินเสียงมีน จอยเลยเนาะ นี่อันนี้คือถูกวิชานะคะ คือเราไม่มีใครเปิดกล้อง ทุกคนปิดกล้องไปแล้ว มีนก็เลยปิดกล้องด้วยนะทุกคน
2 hours later.
เมื่อกี้มีนก็เพิ่งเรียนจบไปนะ อาจารย์เขาก็จะบอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนการเรียนการสอนยังไงบ้าง ก็จะเป็นการสอบออนไลน์ จะได้รับโจทย์จากเว็บของมหาลัย แล้วก็ทำในเวลาที่กำหนดนะคะ เสร็จแล้วให้เราอะถ่ายรูปหรือว่าสแกนอัปโหลดขึ้นเว็บอะอ๋อแล้วเมื่อกี้อาจารย์ก็มีให้ quiz ด้วย ซึ่งปกติ quiz ออนไลน์เขาทำเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ปกติจะทำในห้องนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนมา quiz ที่บ้านไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างมาก ไม่ชิน แต่พอเข้าไปเรียนแล้วเขาก็เปิดให้เราดูทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นทั้งหน้าอาจารย์ แล้วก็จะเห็นทั้งเนื้อหาที่อาจารย์สอน ก็เลยรู้สึกว่าการเรียนแบบนี้มันก็ไม่ได้ การเรียนแบบนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอ๋อแต่จะมีเรื่องหนึ่งตอนแรกอะมีนก็เข้าใจว่าเราจะต้องเปิดหน้าคุยกับอาจารย์ เข้าไปถึงก็แบบเปิดกล้องเลยจ้า แต่ปรากฏว่าไม่มีเพื่อนคนไหนเปิดกล้องเลย ทุกคนก็แบบเขินๆให้อาจารย์เปิดกล้องคนเดียวนะคะสักพักนึงมีนก็เลยปิดแบบเฮ้ยเขินนะไม่มีใครเปิดกล้องกับเราเลยอะไรอย่างนี้ ก็เป็นการอัปเดตชีวิตมีนตอนนี้ด้วยว่ามีนก็เรียนจริงๆก็ใกล้จบแล้วแล้วดันมามีเทอมนี้อีกอะคิดว่าเราจะต้องผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้ค่ะ รักษาตัวกันดีๆ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงที่ที่สุ่มเสี่ยง ทุกคนจะได้ปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงไปด้วยกันนะคะ มาอัปเดตแค่นี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรอยากให้มีนอัปเดตชีวิตอะไรก็เม้นมาบอกด้านล่างได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย